ดิจิทัลพารวย สวัสดีครับมิสเตอร์พารวย มีเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ที่คนอยากรวยไม่ควรพลาดมานำเสนอครับ ในยุคที่ใช้ดิจิทัลแบบนี้ แม้จะมีร้านค้าออนไลน์มากมาย ก็ยังคงมีร้านค้าปลีกค้าส่งเปิดตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นการนำเทคโนโลยีสำหรับธุรกิจร้านค้าปลีกและส่ง เข้ามาช่วยบริหารงานภายในร้าน เป็นทางเลือกที่ดีครับ เพราะไม่ต้องใช้คนเยอะ ประหยัดเวลาใช้งานเป็นระบบ สามารถทำการเช็คสต็อกสินค้า ตรวจสอบป้ายราคาที่ชั้นวาง สั่งซื้อ รับเข้าและโอนสินค้าได้อย่างรวดเร็วด้วยระบบที่ทันสมัย ที่สำคัญสามารถเชื่อมโยงเข้ากับสมาร์ทโฟน ตรวจสอบการซื้อขายได้ทุกที่ทุกเวลา ซื้อง่ายขายคล่องแบบนี้ก็มีแต่รวยรวยๆสิครับ ถ้ารู้จักใช้เทคโนโลยีให้เป็น คุณจะรู้ว่าดิจิทัลก็พารวยได้ครับ สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ SIPA